พี่แม่มาเนี่ยแม่ น้ำมา พี่
อืมเดี๋ยวไปไหนก่อน
มาพี่น้องกินสมนำกันจ้า กินส้มหมากม่วงกับแจ่วปลาร้าจ้า แต่ก็ตำ
ปิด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 หัวซะตด
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาพี่น้องมา จะสักสายเสียงพี่น้อง กินสมน้ำม่วงน้ำกันอืม
มันแซ่
เปรี้ยวๆแซ่บๆกัน
ลูกหัวเลยก็ เราจะสีใจเรื่องให้พี่น้องเพิ่งเป็นสีใจ
เทศนะแม่ เทศนะแม่เนาะ
คนใส่สีโบโบโตเสือเสือ
ฮะ
คนใส่สีนะ
พ่อเขากินน้ำเย็นเนาะ
ป้านั่นป้าจะเพี้ยนใช้
ถ้าใช้
ใช้
เราใช้คนดี
ต้องป้ามาให้น้อง
เรา เราแพ้เอาบอเลย
เป๊ะ
มันใครแล้ว
แพ้ด่า ถึงมาเองให้พอจะถึงมาปะ
ต้มจวดใช้ประวานเนาะ
มามา ป่า ฮะ
มันดื้อ โอ้ว้า
ตาแพ้
ว
ม่วงนางเลยพี่น้อง
เป๊ะ
หาหาที่จ่ายหา แพ้มัน
แม่
มันหาที่นะ
จ้า
อู้มาหอนดิ
มันหลบมันเป็นอย่าง
จ้า น้องเอ้ย
มันสิได้นอนเว้ย
พี่น้องรักบ่เจอมาโทรมาตีกินมะม่วง กินมาถู นี่กินมันกินมะม่วง หน้ามากินเดี๋ยวมากินเดี๋ยว อ่ะนี่มันยา อีนี่เห็นไหม แต่ที่มมมมมมกินนม เอาไปอ่ะ น้องขอได้อันนี้น้องขอชุบ
ไปเนี่ย
อืม
ตาย
น้องขอน้องอายแล้ว
ต้องจอแกนด้วย
ก็เบา
น้องขอ เฮา เฮา เอาคือทองนี่แม่แม่ เอาคือทองไปนี่
อืมอืม
ให้นั่งได้ตังค์อ่ะ อันนี้ให้หนูนั่งเลย
อืมไม่นั่งพี่นั่งพี่
อืม
มา
นั่ง
อืม มึงนั่งนะป่าน ฮะ
แค่หา ม่อนนะแค่หา
อยาก อยาก
หาน้องไม้บ่
จำช่วยนะ
ฮะ
อืมช่วย
ตกเป็นชื่อหมูตกปากเอา
ฮะ
ไปเบลมา
จะหาลูกมวย
เดิน
หาลูกมวยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมันจะปีนเท่านั้นอยากขึ้นตั้งๆด้วยเหรอ
แม่ช่างแต่แม่เมื่อ
อยากปี
เส้นทางได้มวยป่ะ
มอนลูกมวยเส้นหา
ก็เลยหน่วยหนึ่งหาสิบพันค่ะ
หน่วยหนึ่งหาพัน
ฉีนาทีนี่
ก็หน่วยหนึ่งเศร้าหาพันช่องหน่วยก็หาสิบแล้วจังหน่วยอะไรมั่ง
พวกหน่วยตัวหนึ่งหาบ่ได้หน่วยไปยังว่าได้แต่ศพ
เราก็ให้หมดหมด
ฮะ
เอาให้หมด
ได้แต่ศพมันบ่พอหน่วยหนึง
มาจากเลย
ไม่ได้ซื้อ เจ้าจะแม่
ปี แม่พาก็เด้อเธอพาไปแม่
บ่พอแล้วลูก
ไปพาแม่พ่อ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 ไปเรียกดู
ให้ มอนข้าวให้บักเจ้าปะนี่มอน
เมียยานะนี่ก็บ่หมดแล้วนะ
มองเหียนี่ มองเหียนี่หันไปเก็บกินตลอดเลยเจ้า กินไปหมดเลยเด้อ แต่ป้าไอ้ชุก เอาเหียเด้อในตู้เย็นนี่นะ
ยา
ยังอยู่ จะเบิ่ง แล้วมันชุกประจำมันต้องกิน
อืม
พายา
เอาไว้สักหน่อย
พาให้
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
บรุษบายบายชื่อ
หอมเนาะ
นี่เอา เอาอย่าโปะ อย่าโปะ กินซาโดจะพายอ่ะ กิน
หอมนี่นะเนาะ อู้ตาเดือดหอมดีเลย หอมดีพี่น้องเอ้ย
เอา เอา
อันน่ะหอมดีอร่อย
ผ่านมาแล้ว โอ๊ย น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เต็มโต๊ะ
อืมคือคุณดิ้นนะ
เลือกแม่
เวลาไปหนึ่ง
เลือก
หอมดีเลยเราเนี่ย
เป็นโต๊ะแม่ แล้วแล้วก็ด่าเว้แม่
ฮ้อนจะอยู่บ่ได้
เอา กินหมดกินทอนไง ก็ด่าไม่ไม่ได้ อู้
ฮอดโพดฮอดโพด มีสคริปต์ออกที่ลูก บ้านนี้แล้ว
คลิปนี่
ใส่
ให้เบนมึงจะตั้งเอาเนี่ย
อืมเผ็ด
ตั้งเลย อย่า
ฮ้อนอันนี้รอพี่น้องเออ ฮ้อนแบบอบไปไหมแล้ว มีสาแล้วมันฮ้อนแห้ง